การที่บอกว่ากรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ยอันนี้ตรงมากขออนุญาตขอเพิ่มอีกนิดนึงว่าแม้กระทั่งขอนแก่นก็ไม่ใช่อีสานอีสานก็ยังมีจังหวัดอื่นๆที่ยังยากจนอยู่ในชนบทอะไรอยู่มากนะครับต้องเรียนว่าการที่เมืองมันโตเดี่ยวที่จริงมันไม่ได้ผิดอะไร นะครับเพราะว่ามันก็มีประโยชน์นะการทำให้คนอยู่ในเมืองและอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเกิดการประหยัดที่เกิดจากการอยู่ร่วมกันนะครับผมยกตัวอย่างนะพวกโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีคนอยู่น้อยๆมันก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับปัญหาไม่อยู่ตรงที่ว่าเราบริหารไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองเนี่ย มันไม่ใช่โทษโดยตัวมันเองแต่มันเกิดจากหนึ่งก็คือมันเยอะเกินไปสองเราเราบริหารจัดการได้ไม่ดีนะครับนี่ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองอย่างนี้ครับถ้าเราไม่คำนึงถึงชนบทหรือที่ไม่ใช่เมืองเลยเนี่ยมันจะเสียความหลากหลายทางวัฒนธรรม เศรษฐกิจแล้วก็สังคม ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็น ปัญหาที่เราไม่อยากให้เกิดนะครับ อันที่สามผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดต่างจังหวัดเนี่ยมันเป็นที่บ่อเกิดของชุมชน เราเรียกว่า community เนี่ยชุมชนเนี่ยมันคือพื้นฐานแห่งความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ
ในปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าเรื่อง การคมนาคมขนส่งการสื่อสาร การย้ายฐานการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยมันกระจายออกมายิ่งจะทำให้คำพูดว่ากรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ยเป็นจริงแล้วก็สัมผัสได้ตรงนี้แหละครับผมอยากจะบอกว่ากรุงเทพน่าจะเป็นเกตเวย์สำหรับประเทศไทยมากกว่านะครับแล้วก็กระจายออกไปสู่ภูมิภาคครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันถูกต้องกับความพร้อมของในส่วนภูมิภาคอย่างยิ่งนะครับถ้ายกตัวอย่างภาคอีสานเมื่อก่อนเราอาจจะมองว่าเป็นเมืองชายแดนอยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านแต่ถ้าตอนนี้ผมอยากจะนิยามว่าอีสานเนี่ยคือ
ใช่
connector ครับคือจุดเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อนำไปสู่ตลาดใหม่ๆต่อไปด้วยครับ
อืม
ในภาคอีสานเนี่ยก็มีจังหวัดหลักหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่บนเส้นทางมิตรภาพในสมัยก่อน ผมอยากจะเรียกว่า Asian Highway ครับ
อ่าครับ
อ่าเพราะมันคือเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นจังหวัดที่อยู่บนถนน
ใช่
Asian Highway เนี่ยมีความสำคัญหมดแล้วก็จะเป็นจังหวัดหลักที่จะสร้างความเจริญหรือนำไปสู่จังหวัดรองที่อยู่ขยับออกไปนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเมืองหลักที่ น่าจะมีศักยภาพนะครับส่วนเมืองหลักที่ไม่ได้อยู่บนถนนมิตรภาพก็มีเช่นกันเช่นจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็เป็นเมืองหลวงเก่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญกับประเทศเพื่อนบ้านทางด้านใต้ก็คือกัมพูชาตรงนี้แหละครับที่ผมคิดว่าจังหวัดหลักๆในภาคอีสานมีหลายเมืองครับที่มีศักยภาพครับ
อีสานเนี่ย หนึ่งก็คือว่าเราเป็นแหล่ง อาหาร และก็วัตถุดิบ แหล่งใหญ่ของประเทศพืชเกษตรหลักเนี่ยครึ่งหนึ่งทำที่อีสานนะ นะพวกอ้อยพวกข้าวพวกมันที่เราทำอยู่เนี่ยซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบตั้งต้นของอุตสาหกรรมหลายๆอย่างเนี่ย เราทำในอีสานนะครับพอเป็นแหล่งวัตถุดิบปั๊บเนี่ยถ้าเรามีความพร้อมเรื่อง โครงสร้างพื้นฐานสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็มี demand ความต้องการสักหน่อยหนึ่งเนี่ยอย่างที่เข็มชาติว่าโรงงานเขาจะย้ายมานะครับนี่ข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่สองคือความพร้อมเรื่องแรงงาน อีสานในอดีตเนี่ย เสียดายอ่ะเรามีแรงงานดีๆแต่เราเป็นแหล่งแรงงานให้กับต่างประเทศและก็ภูมิภาคอื่นๆอีสานเนี่ยมีข้อได้เปรียบเรื่อง จุดนี้มากนะครับ แล้วถ้าเรานำมาใช้ประโยชน์แล้วก็มีกิจกรรมต่อเนื่องใหม่ๆอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะเป็นจุดแหล่งใหม่ kick start ธุรกิจใหม่ๆได้นะครับ อันที่สามเลยผมอยากจะต่อเนื่องกับที่พี่เข็มชาติบอกคือว่า เรื่องท่องเที่ยวเรามีท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้รับการ กล่าวขานหรือการมี flight ตรงบินตรงที่ที่ดีแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปเนี่ยผมคิดว่ามันต้องอาศัยกันนะทั้งเอกชนและรัฐบาลรัฐบาลก็ต้องเปิดทางเพราะ demand มันมากพอเนี่ยราคา flight มันก็ถูกลงมาเองเราเชื่อมั่นว่านะ คือท่องเที่ยวเนี่ยประกอบด้วยหลายอย่างโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยชอบพูดคำว่า experience แต่มารู้สึกที่ดีอีสานเรามีความพร้อมนะครับเพราะอะไรเพราะข้อที่หนึ่งเนี่ยโรงแรมมันมีดีแล้วมันไม่แพงจนเกินไปที่นี่เนี่ยราคาถูกมากด้วยบริการที่เท่าๆกันนะครับมีโรงแรมมากด้วยไม่ใช่มีน้อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเรื่องความ supply เนี่ยมีพอแล้วนะครับ ประการต่อมาก็คือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานเขามีลักษณะที่เรียกว่ามิตรภาพ แต่อีสานเนี่ยเนื่องจากเรามีท่องเที่ยวน้อยมากเรามีท่องเที่ยวประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ภูมิภาคเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฟื้นตัวเราค่อนข้างช้าโควิดคราวนี้มันไม่เลยกระทบต่อเฉพาะ เรื่องการฟื้นตัวเศรษฐกิจ มันกระทบกระทั่งวิถีชีวิต วิถีงาน วิถีการผลิต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ตัวมันกระทบหมดเลยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของอีสานเนี่ยก่อนหลังก่อนโควิดตอนโควิดเนี่ยก็มีประชากรเนี่ยอพยพกลับมาจากกรุงเทพแล้วก็จากภาคตะวันออกที่ไปทำงานเยอะๆเนี่ย หกแสนห้าหมื่น คนก็มีเด็กลูกเด็กเล็กแดงด้วยแต่เป็นแรงงานที่อยู่ในวัยแรงงานสี่แสนคนกลับมาจากภาคกลางและภาคตะวันออกกลับมาสู่ภาคอีสานของเราซึ่งเป็นบ้านเกิดเขา พอกลับมาปั๊บเขาเรียนรู้แล้วครับพี่เขาเรียนรู้แล้วว่าอยู่กับครอบครัวเนี่ยมันมันคือสวรรค์นะมันคือสังคมที่มีครบทั้งพ่อแม่ลูกหลานครบนะครับนี่ข้อที่หนึ่งนะเขาเรียนรู้วิถีชีวิตวิถีครอบครัวเขาเปลี่ยนข้อที่สอง พอเข้ามาแล้วเขาต้องพยายามทำมาหากินถูกไหม เพราะโควิดมันก็นานพอสมควรเป็นปีๆมันเขาพยายามทำมาหากินมันก็ก่อให้เกิดอาชีพใหม่ๆขึ้นนะครับเราเห็น Grab นะครับเราเห็นบริการใหม่ๆนะครับเราเห็นการค้าขายออนไลน์ เราเห็นธุรกิจที่เกี่ยวกับคลังสินค้าเราเห็นธุรกิจอะไรหลายอย่างมากที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด พวกนี้พอมีกิจกรรมใหม่ๆพอมีอาชีพใหม่ๆและเรียนรู้ชีวิตวิถีชีวิตใหม่ๆซึ่งมันมีความสุขเนี่ยพอโควิดหายเขากลับไปแค่ แปดหมื่น นะ เหลือตอนนี้ที่อีสานเราเนี่ย สามแสนสองหมื่น คนยังอยู่ในอีสาน ไม่กลับไปแล้ว หลายคนเป็นแบบนี้นะ เพราะเราคิดว่าวิถีชีวิตใหม่เราทำงานได้อะไม่จำเป็นต้องกลับไปที่แออัดกับเมืองนะครับ อย่างที่ผมบอกในต้นนะ มีคน มันมีกิจกรรมเศรษฐกิจ มันก็มีความต้องการสินค้าและบริการนะครับ แล้วผมหวังว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นช่วยจุด kick start kick start ให้กับความหวังใหม่ๆของภาคอีสานนะครับผม
ภาคอีสานเราเป็นแหล่งผลิตนะครับมากกว่าการบริโภคเรา supply ให้กับธุรกิจเพราะฉะนั้นผลกระทบก็มีครับแต่ว่าอาจจะรุนแรงน้อยกว่าภูมิภาคอื่นหรืออาจจะเมืองอื่นที่ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวอาศัยการลงทุนจากที่อื่นครับแล้วก็ยกตัวอย่างถ้ามองมาที่ขอนแก่นขอนแก่นเราก็มีแหล่งที่จังหวัดรอบข้างมาใช้จ่ายมาเรียนหนังสือมาหาหมออะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเรายังอยู่ได้ในสถานการณ์โควิดครับทีนี้พอหลังโควิดแล้วเนี่ยผมคิดว่าโอกาสในส่วนของภาคอีสานเป็นโอกาสที่ดีนะครับผมคิดว่าต่อไปเนี่ย โรงงานก็ดีเครื่องจักรก็ดีเนี่ยมันจะย้ายมาหาปัจจัยการผลิตและสิ่งปัจจัยหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญคือความคุ้มค่า ความคุ้มค่าในการลงทุน ครับแล้วเร็วๆนี้เทศกาลสงกรานต์ขอนแก่นก็ได้รับการรับรองว่ามีความคุ้มค่าในการมาเที่ยวใน
ใช่
Southeast Asia ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้ครับเรามีความคุ้มค่าอีสานเรานะครับมีความน่าอยู่มีวัฒนธรรมมีความคุ้มค่านี่แหละครับคือเพชรเม็ดงามที่ผมว่ามันปรากฏหลังโควิดแล้วพอมาบวกกับความพร้อมของประเทศเพื่อนบ้านการเชื่อมต่อระบบรางตรงนี้จะทำให้อีสานเราครับเป็น connector จริงๆครับอันนี้ก็เป็นบวกมากกว่าครับสำหรับผม สิ่งที่ต้องจะเติมเข้าไปเนี่ยก็คือความร่วมมือการคิดแบบใหม่ๆการจัดการใหม่ๆครับตรงนี้จะทำให้อีสานเนี่ยมี โอกาสแล้วก็ได้ใช้โอกาสอย่างถูกที่ถูกเวลาครับยกตัวอย่างครับ ยี่สิบ จังหวัดในภาคอีสานทุกจังหวัดต้องการมีสนามบินหมดเลย ในความเป็นจริงเรามันถูกต้องไหมครับอันนี้ผมถามนิดนึงแล้วใครจะตอบครับว่าควรจะมีที่ไหนถูกไหมฮะแล้วก็ความร่วมมือจังหวัดหลักจังหวัดรอง
อืม อืม
แต่ละจังหวัดอยากจะเก่งทุกเรื่องอยากจะเป็นทุกเรื่องครับเพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งบทบาทครับโคราชควรจะเป็นเมืองนิคมผมเห็นด้วยนะครับขอนแก่นควรจะเป็นเมืองบริการไหมครับเรามีการศึกษาการแพทย์มีการประชุมเสวนาอุดรควรจะเป็นเมืองค้าขายไหมครับท่านผอ.เพราะเขาใกล้ลาวใกล้ตลาด
ใช่ ครับผม ใกล้ลาว
ถ้าเรารู้บทบาทตรงนี้ผมคิดว่าเราจะเสริมกันแล้วเราจะจับมือกันไม่แข่งขันกันประเด็นนี้เนี่ยเป็นความโชคดีนะครับที่เราได้รับโอกาสด้วยการเชื่อมต่อรถไฟ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะส่งสินค้าเราก็ต้องไปทางเรือ แต่ตอนนี้เราเชื่อมโลกด้วยราง ก็คือรางรถไฟนี่แหละครับ ที่จะนำพาสินค้าต่างๆ ไปสู่ตลาดโลกในขณะเดียวกันก็นำนักท่องเที่ยว เข้ามาบ้านเราเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือภาคอีสานโดยเป็นประตูอยู่ที่หนองคาย แล้วตอนนี้เพื่อนบ้านเราก็มีความพร้อมในการทำท่าบกเนาะท่านาแล้งของลาวนะครับ ที่จะให้บริการทางด้านกระบวนการสินค้าผ่านแดน สินค้า ข้ามแดนต่างๆ ตรงนี้แหละครับเป็นโอกาสของภาคอีสาน แล้วก็ต้นทุน logistic cost มันจะลดลง เพราะตอนนี้ผมว่าต้นทุนทางด้านการขนส่งบ้านเรามันสูงมากนะครับอ่าพอเราลดตรงนี้ได้โอกาสในการแข่งขันสินค้าเกษตรก็จะไปได้
ใช่
ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ง่ายนะครับ ผมรับทราบว่ามีโรงงานแปรรูปอาหารสัตว์ฮาลาลครับ จะมาตั้งที่ในอีสานจังหวัดอุดรครับท่านผอ.
ใช่ครับครับผม
เพราะเขาจะส่งออกไปที่จีนไปที่ยุโรปครับ ผ่าน เส้นทางรถไฟ เนี่ยฮะเป็นหนึ่งตัวอย่างที่คิดว่ามันไม่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ในบ้านเรา อีกอย่างหนึ่งครับประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยสปป.ลาวเขาได้รับโควต้าการส่งออกสินค้าเยอะมากนะครับทั้งสินค้าเกษตร
อืมใช่
ทั้งสัตว์ ทั้งพืช แต่ไม่มีของครับ ก็ให้เป็นโอกาสนะครับที่เราจะต้องจับมือกับเพื่อนบ้านเรา เพื่อจะผลิตสินค้าเกษตร หรือสินค้าแปรรูปแล้วส่งไปช่องทางประเทศเพื่อนบ้าน หรือไป สร้างมูลค่าเพิ่มที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา แล้วใช้สิทธิ์ จี เอส พี เพื่อส่งออกนะครับ ตรงนี้เป็นโอกาสครับ ในทางกลับกันครับ สินค้าจากจีนจากที่ต่างๆ ก็สามารถเข้ามาจำหน่ายที่ภาคอีสาน แทนที่จะต้องไปเปิดตู้อยู่ที่แหลมฉบังที่คลองเตยที่อะไรต่างๆ ซึ่งสินค้าก็จะกลับไปกลับมา แต่ตอนนี้ถ้ามาเปิดได้ตรงนี้เร็วขึ้นประหยัดขึ้นก็มีแต่ข้อดีนะครับ
ใช่
ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาส และการท่องเที่ยว การเดินทางในเรื่องของการ มารักษาสุขภาพที่เราเรียกว่า medical tourism อะไรต่างๆ ก็เชื่อมโยงด้วยรางเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากรางแล้วผมคิดว่าการส่งเสริมให้เกิดเที่ยวบินอย่างที่ท่านผอ.เล่าเนี่ยอันนี้สำคัญ แต่หน้าที่นี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของเอกชนในเรื่องการลงทุน เรามีโครงสร้างพื้นฐานแล้วนะครับ ขอนแก่นเป็น International Airport นะครับ
อืม
แต่ยังไม่มีเที่ยวบินไปต่างประเทศ แล้วเราก็โชคดีอีกครับ เรามีสถานกงสุลเวียดนามกงสุลจีน
ใช่
กงสุลลาวอยู่เนี่ย
จีนครับ อา
นี่คือปัจจัยที่เอื้อในการที่ภาคอีสานโดยเฉพาะขอนแก่นที่จะเป็นเกตเวย์ในเรื่องการขับเคลื่อน การค้าการลงทุน การท่องเที่ยวต่อไปครับ เมื่อก่อนเรามีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นประตูเข้าสปป.ลาวโดยรถก็จะมีประตูเดียว แต่ตอนนี้มีสะพาน นครพนม สะพานมุกดาหาร ก็จะทำให้ธุรกรรมมันมากขึ้นแต่บทบาทของ สะพานแต่ละแห่งเนี่ยสินค้าจะไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
มุกดาหารคือสินค้าไปเวียดนาม
ครับ
นครพนมคือสินค้าไปจีน
ครับ
หนองคายคือสินค้าเข้าลาวแต่ตอนนี้ไปจีนด้วยเพราะไปจีนด้วยระบบราง อ่าเพราะฉะนั้นบทบาทต่อไป
อ๋อครับผม
หนองคายจะโดดเด่นมากที่สุดมูลค่าจะกลับมาสูงที่สุดโดยระบบรางจะช่วยขนถ่ายสินค้าทั้งสองขาส่วนสะพานมุกดาหารก็เป็นสินค้าที่ไปจำหน่ายที่เวียดนามซึ่งเขาให้ความนิยมกับสินค้าไทยสูงสุดแล้วนะครับ
บทบาทแรกคือรับฟังรับฟังเพื่ออะไรเพื่อทำนโยบายที่มันดีที่สุด ลดความผิดพลาดที่สุด ข้อที่สองผมคิดว่า สำคัญเช่นกันนะครับก็คือสื่อสาร สื่อสารอันแรกคือส่งตรงไปตรงมาเลยก็คือสื่อสารนโยบายเรา นะครับนโยบายการเงินเนี่ยหัวใจนึงคือความน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นหน้าที่เราต้องอธิบายประชาชนเข้าใจว่า ทำนโยบายนี้เนี่ยด้วยเหตุผลอะไร ก็คือเรื่องเศรษฐกิจ ของภาคอีสาน หนึ่งคือเรารวบรวมเป็นแหล่งศูนย์กลางในการรวบรวมสองวิเคราะห์ วิเคราะห์เสร็จให้ทิศทาง ให้ทิศทางกับประชาชนเขาได้รู้เขาได้เข้าใจพอเขาเข้าใจเวลาที่เขาจะลงทุนเขาจะวางแผนสร้างโรงงานก็ลดความผิดพลาดลงถูกไหม อ่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารและต้องสื่อสารให้คนเข้าใจด้วยนะ ไม่งั้นไม่เป็นประโยชน์นะครับอีกอันหนึ่งที่คิดว่าปีนี้เนี่ยเรามีอยู่ในในใน flagship project เหมือนกันก็คือว่าเราพยายามทำ study ซึ่งตอบโจทย์คนอีสาน นะตอบโจทย์คนอีสาน study อันที่ทำไปแล้วคือเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานของภาคอีสาน หลังจากโควิดเราวิจัย Bright Spot เพื่ออะไร เพราะเราเชื่อมั่นอย่างว่าต้องมีใหม่ๆอย่างที่ว่าเราจะพึ่งพิงเกษตรอย่างเดิมเนี่ยมันไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะฉะนั้น Bright Spot เราเนี่ยเรากำลังให้ทางทีมศึกษาดูว่าไปเอา ธุรกิจเอาไม่ต้องไม่ต้องถึงธุรกิจขนาดใหญ่นะเอาธุรกิจที่กับ ระดับเล็กๆระดับเกษตรระดับอะไรเกษตรยั่งยืนผักยั่งยืน ปุ๋ยเคมีอะไรใหม่ๆที่มันประสบสำเร็จเนี่ยแล้วไปกลั่นกรอง ความสำเร็จเขามานะครับเพื่อเป็นตัวอย่าง พอเรารู้เป็นตัวอย่างแล้วเราก็ขยายผลให้กับเกษตรกรท่านอื่นให้กับประชาชนอีสานได้เข้าใจว่าเออมันมีนะมันมีความหวัง ถ้าอยู่แบบทำแบบนี้หรือตัวอย่างความสำเร็จแบบนี้ยูจะไม่ต้องปลูกข้าวที่แบบผลผลิตต่ำอีกต่อไปหนึ่งก็คือรับฟัง สองก็คือ สื่อสาร สามคือต้องพยายามทำให้เกิดผลจริงแต่ยังไม่พอผมคิดว่าหลายอย่างเนี่ยเราต้องลงมือเอง ครับลงมือเอง ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องแก้หนี้เนี่ย เรื่องปรับโครงสร้างหนี้สินเชื่อฟื้นฟูเนี่ยอันนี้เราต้องร่วมมือกับสถาบันการเงินต่างๆทำให้มันเกิดผลขึ้นมานะครับเวลาประชาชนเขาเกิดปัญหาถูกหลอก หนี้สินล้นพ้นตัวเขาก็จะโทรมาหาสิบสอง สิบสามไอ้เจ้าสิบสอง สิบสามเนี่ยมีหน้าที่ในการรับฟัง แก้ไขให้คำปรึกษาเบื้องต้น แล้วก็โยนเป็นหน้าเป็นหน้าด่านในการโยนไปหาไปไปประสานกับสถาบันการเงินต่างๆ ในการ แก้ไข
ถ้ามองในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับผม
ผมขอขอบคุณนะครับที่มีออฟฟิศตั้งอยู่ที่จังหวัดเรา <laughs> ทำให้เราเป็นศูนย์กลางราชการจริงๆนะครับเรามีศูนย์กลางหลายอย่างทางด้านการเงินก็อยู่ที่นี่ครับ
ใช่ครับ
และอย่างที่ท่านผอ.ได้เล่าให้ฟังว่าเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับให้ก็คือให้ข้อมูลข่าวสารพวกเราในการรับก็คือรับข้อมูลในพื้นที่นะครับเพื่อไปวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็แนะนำออกมาเป็นรายงานว่าเราควรจะ เตรียมตัวหรือรู้โอกาสต่างๆอย่างไรนะครับผมเองในภาคเอกชนเนี่ยทุกๆเดือนนะครับจังหวัดขอนแก่นเราเราเรียกว่าการประชุมร่วมกันของแปดองค์กรเศรษฐกิจฮะ
แปดองค์กรครับครับ
เนี่ยฮะแบงก์ชาติก็มาให้ข้อมูลพวกเราหรือรับฟังพวกเรามาหลายปีแล้วนะครับที่เรามีกิจกรรมแบบนี้ครับซึ่งประกอบไปด้วยหอการค้าสภาอุตสาหกรรมสมาคมท่องเที่ยวอะไรต่างๆครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสนะครับที่เรามีแบงก์ชาติอยู่ใกล้ตัว
หนึ่งคือให้ความรู้เนี่ยชุมชนเมืองที่นี่ด้วยและขณะเดียวกันทำให้ทางกายภาพเนี่ยทำให้คนรู้สึกเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย นะคอนเซ็ปต์ที่นี่จึงเป็น Open Space for Public คือเป็นพื้นที่เปิดสำหรับสาธารณชน ทุกคนสามารถเข้ามาใช้ได้ เราเรียกว่าหม่องเฮียนฮูหม่องเฮียนฮูพี่น่าจะแปลให้ผมได้ก็คือ
ครับ Knowledge Center
ใช่ถูกต้องครับก็คือให้ให้เนี้ยเป็นแหล่งในการเรียนรู้จริงๆไม่ใช่มาแค่ดูหนังสือนะครับ อินเทอร์เน็ต และที่สำคัญเรามี share working space ให้มาใช้ต่อไปเนี่ยน้องผ่านมหาลัย วิทยาลัยเทคนิคราชภัฏอะไรก็ต่างๆเข้ามาใช้ได้ คือโชคดีว่าเอกชนเนี่ยมีความเข้มแข็งมาก เข้มแข็งมากๆเลยแล้วผมได้โจทย์อันหนึ่งเนี่ยที่ท่านผู้ว่าให้มาอยู่เนี่ยก็บอกว่า ช่วยเอกชนเขาที่เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้เพราะเขามีบทบาทในการพัฒนาท้องที่พัฒนาขอนแก่นพัฒนาอีสานต่อไปเนี่ยงบประมาณที่ลงมาเนี่ยก็อยากได้งบประมาณที่มันมีประโยชน์ อันที่สองถ้าปลดล็อกอะไรได้นะพื้นที่ไหนยังขาดเนี่ยก็ก็เติมนะภาครัฐจะช่วยได้แต่เอกชนก็พร้อมเดินหน้าแล้วผมคิดว่านะแล้วพร้อมเดินหน้าแล้วมันมีหลายอย่างมันมีดีมานด์แล้วถ้าคนเนี่ยแม้จะไม่กลับยี่สิบล้านก็อยู่ในนี้ถ้ายิ่งกลับมาเนี่ยก็ยิ่งเยอะมากขึ้นมีตลาดมีกิจกรรมใหม่ๆแล้วก็มีความ ได้เปรียบเรื่องภูมิศาสตร์นะครับเรื่องบุคลากรเรื่องการแพทย์แล้วก็เรื่อง ชายแดนที่เรามีคมนาคมที่ยาวที่ติดกับเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวจีนเวียดนามเนี่ย ผมผมยังเชื่อมั่นนะ ว่ามัน เป็นจุดเริ่มที่จะไปต่อได้ในใน
ครับ
ในอนาคต
ผมขออนุญาตเสริมท่านผอ.ในเรื่องประเด็นการท่องเที่ยวนิดนึง ผมว่าเป็นศักยภาพของภูมิภาคเรานะครับแต่จะจะให้ดีกว่านั้นเราต้องจับมือกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย นั่นคือการท่องเที่ยวแบบไร้พรมแดนนะฮะผมอยากจะให้เกิดจุดนี้ครับเรามีเมืองมรดกโลกเนี่ยอยู่รอบข้างเราเยอะนะครับเสียมเรียบจำปาสักหลวงพระบางฮอยอันหรือในเมืองไทยอยุธยาโคราชอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะได้นักท่องเที่ยวทั้งในประเทศจากภาคอื่นๆหรือแม้จากต่างประเทศจะมาเที่ยวพวกนี้
อืม ใช่
สิ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นแค่ความร่วมมือ มันไม่ต้องลงทุนมันมีอยู่แล้วเพียงแต่เราใช้ความร่วมมือแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับแล้วเราต้องมีความร่วมมือกับลาวกับกัมพูชา สถาบันลุ่มน้ำโขงก็อยู่ที่นี่ เอ ดี บี อาจจะต้องเข้ามาช่วยสนับสนุนหรือพัฒนาต่างๆกฎหมายระหว่างประเทศก็เอื้อแล้วนะครับสะพานก็มีแล้วนะครับเพียงแต่เหลือแค่ความร่วมมือแล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆ
ปัญหาเราคือภาคเกษตรเรา รายได้น้อยผลิตภาพการผลิตไม่ดีอย่างที่ผมบอก แล้วก็มันก็กลับไปสู่มันไม่ใช่ปัญหาโดยแบบจังหวัดนี้จังหวัดนี้อะไรโดยตัวตัวมันเองอ่ะแต่แต่มันเกิดจากภาคเกษตรอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆแม้แต่ขอนแก่นเองเถอะถ้าท่านไปไกลหน่อยเป็นภาคเกษตรอันนั้นก็ยังยังไม่พัฒนาเท่าไหร่แต่เนื่องจากเมืองมันใหญ่อะเราเห็นเมืองก็พัฒนาเยอะไปหมดอะไรเงี้ยผมไม่แค่มองไปจังหวัด A B C D อะไรผมมองไปที่ภาค ว่าทำไงจะพัฒนาภาคเกษตรเขาให้หนึ่งถ้าจะทำแบบเดิม ก็ทำเกษตรรูปแบบใหม่เพียงแต่มันยังน้อยเมื่อเทียบกับส่วนใหญ่ ทำธุรกรรมใหม่ๆนะครับทำ บริการใหม่ๆท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องนะครับอะไรพวกนี้มันมันจะทำให้ไอ้ภาคเกษตรเนี่ยมันสามารถที่จะยกคนที่อยู่ในภาคเกษตรขึ้นมาได้ อันนั้นคือปัญหาจริงๆของภาคอีสานนะครับ
เราควรจะเปลี่ยนการเรียกว่าเราคือคนกาฬสินธุ์คนสารคามคนอุบลคนขอนแก่นเปลี่ยนมาว่าเราคือคนอีสาน
ใช่
ให้มันไม่มีขอบเขตจังหวัดเพราะผมว่าจังหวัดมันเล็กเกินไปมันมันเก่าไปแล้วเพราะว่าการคมนาคมขนส่งมันสะดวกเรามีผ้าทอมือที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น
ใช่ ใช่ครับ อืม
ขอนแก่นเรามีผ้าไหมชนบทผ้ามัดหมี่กาฬสินธุ์เรามีผ้าแพรวา สกลนครมีผ้าย้อมคราม
ใช่
เลยมีผ้าฝ้ายสุรินทร์ก็ผ้าไหมดีๆ อุบลก็ผ้ากลีบบัว เนี่ยครับเรามีความหลากหลายและทำไมไม่เอามารวมกันว่าเราคือศูนย์กลางของผ้าทอมือล่ะเราคือเมืองหลวงของผ้าทอมือนะ
อืมฮึ
อ่าผ้าฝ้ายก็มีผ้าไหมก็มีผ้ามัดหมี่ก็มีอย่างเงี้ยครับขอนแก่นเป็นเมืองมรดกโลกผลักดันร่วมกัน
อืมอืม ครับ
ตรงนี้ครับคืออยากจะให้ขอนแก่นเป็นเกตเวย์แต่ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์ นี่แหละครับเราคือคนอีสานครับอยากจะย้ำคำนี้ให้ให้ให้เปลี่ยนความคิดใหม่ฮะตรงนี้รถไฟมาแล้วเราต้องเร่งนะครับอย่าอย่าเดินนะครับผมใช้ว่าต้องเร่งเร่งสร้างเอาศักยภาพที่มี
อืมครับผม
มาพัฒนาบ้านเรา บางอย่างเป็นการให้โอกาสไม่ได้ใช้งบประมาณอย่างเดียว มันคือการให้โอกาสการสร้างความร่วมมือ ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้นในอีสานเราในอีกห้าปีข้างหน้านะครับ